ขมจิ้นขมผักมันตึงบ่เหมาะบ่คักเหมือนกับขมลาบขมซาแต้ๆเนาะมาครับมาครับมาครับคนใดบ่มักจิ้นมักลาบมาพอเมนูนี่ครับบางคนก็เม่นว่าผักไข่เหาบางคนก็เม่นว่าผักสีเสียดบางคนก็เม่นว่าผักขี้กวงขี้ขวงผักหยังจ้างมันเตอะแต่รสชาติมันขมๆแกงใส่ไข่นี่เหมาะมาครับมาครับตำพริกตำหอมใส่เกียใส่ป่าห้าชูรสผงปรุงรสยกมาตักใส่ลงไปสักหน่อยครับถ้าบ่ใส่มันบ่ล้ำกินข้าวบ่อิ่มเนาะครับเนาะ <laughs> ตำบะโลโคคากแล้วก็ตั้งหม้อขางใส่น้ำบะดายลงไปหมอกน้ำห้อนก็ตักเครื่องแกงที่เฮาตำไว้ใส่ลงไปเลยครับเอาน้ำไปแต้วโคกล่างโคกใส่ลงไปเห็นสักน้อยกับข้าวของเฮาจะได้ล้ำเนาะครับเนาะน้ำเดือดแล้วก็ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปเลยครับวันนี้ผมใส่ไข่ห้าแกนใส่ไข่นักๆมันล้ำดีครับผมบ่มักผักเนาะใส่ไข่ลงไปแล้วก็บาดีกลฮือไข่มันเป็นแกนกลมๆมนๆอย่างอีล้ำดีเสร็จแล้วก็ใส่ผักขี้ขวงใหม่ๆลงไปใส่ไปจนหมดกำนี้ก็กลนๆเต็กๆถ้าจะเฮือกินล้ำก็ใส่สักโบกสักเป๊กอย่างมาหมอนะ